สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gamingz ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม 7 Days นิยายภาพลึกลักกันนะครับ ก็ ก่อนที่เราเนี่ยจะพูดสรุปเรื่องย่อนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ ถึงจะผ่านไปเที่ยงคืนแล้วก็เถอะนะครับ <laughs> ก็ ขอให้เรื่องแย่ๆทิ้งในปีเก่า แล้วเอาเรื่องดีๆเข้ามาในปีนี้นะครับ ก็ โอเค เราอวยพรกันเสร็จแล้วเนาะก็เรื่องย่อของเขานะครับก็คือว่า เราเนี่ยได้รับสวมบทบาทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าคิเรล คิเรลเนี่ยเป็น คิเรลเนี่ยเธอน่ะได้เกิดประสบอุบัติเหตุ ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่าประสบอุบัติเหตุก็คือประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือทางอะไร หรือทางรถยนต์น่าจะทางรถยนต์นั่นแหละครับ แล้วก็เราเนี่ยได้อยู่ในหุบเหวแห่งความตาย โดยมียมทูตคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแครอน แครอนเนี่ยจะเป็นยมทูตของที่ขุมนรกแห่งนี้ ซึ่งเราสามารถฟื้นคืนชีพได้ ด้วยการที่แบบว่า ต้องผ่านการทดสอบให้ได้ก่อน โดยจะมีเวลาเพียงแค่7วันเท่านั้นในการทำแบบทดสอบนี้ให้สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า คีเรลจะสามารถ พ้นวิกฤต ของหุบเหวแห่งความเป็นและความตายนี้ได้ไหม หรือว่าเธอจะตายและเธอจะตกนรกไปตลอดกาล เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go ถ้าเสียงมันดังขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวขอปรับเนาะ เปิดฉากการซักถามของแครอน โอเค เดี๋ยวก่อนนะขอปรับก่อน ขอปรับ BGM โอเค ปรับ BGM ให้มันต่ำ แล้วก็ Text Speed ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อกลับตรงนี้ใช่ไหมโอเค มา เวลาเที่ยงคืนนะครับ เราอยู่ห้องไหนไม่รู้นะครับ นั่นคือความฝัน ห้องซักถามของทุกๆที่ นายเป็นใครอ่ะ ชื่อของฉันคือแครอน ผู้นำแห่งคนตาย ชื่อของฉัน ไม่ใช่ แครอน ผู้นำแห่งคนตาย ยินดีต้อนรับสู่ความฝันครั้งสุดท้าย เส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย นายกำลังพูดบ้าอะไรอยู่น่ะ เธอตายแล้ว ถ้าฉันตายแล้วฉันจะพูดอยู่ได้ยังไงล่ะ เธอยังไม่รับรู้ตอนนี้หรอก มันยังไม่ถึงเวลา เธอเพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำแห่งการลืมเลือน เธอเห็นไหม เออ คงงั้นช่างมันเถอะ ดูว่าเธอเนี่ยยังคงสงสัย ขอฉันถามอะไรสักอย่างหนึ่งสิ ชื่อของเธอมัน จำมันได้ไหม โธ่ไม่เอาน่า เข้าประเด็นสักทีเถอะ เอ๊ะ ฉันชื่ออะไรอ่ะ เธอกำลังทำอะไรอยู่ก่อนที่จะมาที่นี่ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ให้ฉันอธิบายก่อน ชื่อของเธอคือคิเรล โธ่เว้ยมันเกิดอะไรบ้าอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ตอนนี้เธออยู่ในขั้นขอบเหวแห่งความตาย เธอได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพ แปลว่าฉันเกิดใหม่ได้เหรอ หน้าที่ของฉันคือชี้ทางให้แก่ผู้มีโอกาสคืนชีพ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นี้ เธอต้องทำภารกิจที่ฉันมอบให้ให้สำเร็จ แง่ละ ไม่ได้อะไรมาฟรีๆนี่ ในการฟื้นคืนชีพนั้น เธอต้องคู่ควรกับมัน บททดสอบเนี่ย ก็เพื่อที่จะดูว่าเธอน่ะคู่ควรหรือไม่ งั้นก็เหมือนพวกสอบใบขับขี่อะไรทำนองนี้สินะ เฮ้อ เข้าใจเปรียบนี่ แล้วนายจะได้อะไรในการฟื้นคืนชีพได้ล่ะ ถ้าฉันฟื้นคืนชีพได้ ฉันเนี่ยไม่มีส่วนได้เสียอะไรกับสิ่งที่ฉันกำลังทำ นี่คือหน้าที่ของฉัน บางทีเธอควรหาเหตุผลนะ เหตุผลที่จะคืนชีพมากกว่ามัวแต่กังวลกับมัน เนื่องจากเธอไม่มีความทรงจำ เธอไม่มีเหตุผลหรือแรงบันดาลใจที่จะคืนชีพสินะ แต่ถ้าเธอน่ะอยากเป็นคนตายที่เร่ร่อนไปมาอยู่ในนรกภูมินี้แล้วก็ไม่สามารถหาเหตุผลในการมีชีวิต เธอต้องหาให้ได้ว่าเธอคือใคร เอาละ มาค้นหาเธอกันคิเรล แต่ฉันผ่านแม่น้ำแห่งการเลือนเลือนมาแล้วนะ เธอไม่จำเป็นต้องมีความทรงจำ มันเกี่ยวกับการรับรู้ถึงตัวเองระหว่างการทดสอบ เออใช่ รู้จักตัวเองเยี่ยมเลย เอาละ ฉันจะถามคำถามให้กับเธอ ตอบตามที่เธอต้องการ แล้วถ้าตอบผิดล่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก การที่เธอตอบคำถามฉันเนี่ย เธอจะค้นพบตัวเองมากขึ้น นายกำลังจะพูดว่าคำตอบของฉันเนี่ย คำตอบของฉันบอกเกี่ยวก็จะบอกเกี่ยวกับตัวเองสินะ งั้นฉันคิดว่าฉันควรระวังคำตอบ ให้มากขึ้นจากนี้ไป ตอนนี้คำถามเซตแรก คิเรล เธอมีอะไรที่เธอเนี่ยอยากรู้ในตอนนี้ไหม อยากรู้ว่าทำไมฉันถึงตายอ่ะ แน่นอนว่าเธอต้องสงสัย มันแปลกนะที่ผู้หญิงอายุเท่าเธอเนี่ยตายโดยธรรมชาติโอกาสแทบจะเป็นศูนย์ อาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือบางคนฆ่าเธอ เธอคิดว่าอย่างไหนล่ะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุ แม้กระทั่งอุบัติเหตุก็เกิดเพราะอะไรบางอย่างเธอเห็นไหม ทำไมเธอถึงคิดว่าตัวเองอะ ทำไมไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นล่ะ ฉันอาจไม่ระวังหรือไม่ก็โชคร้ายอ่ะ งั้นที่ที่เธออยู่อ่ะ อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโชคร้ายอย่างแน่นอน ตอนนี้ ดูจากที่เราได้สนทนากัน ฉันพูดได้เลยว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เธอยังทำไม่สำเร็จ ฉันเชื่อว่างานที่ค้างคาอยู่นั้นจะทำให้เธอพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพ แครอนเขียนมันอย่างบนสมุดของเขา ตอนนี้คำถามเซตที่สอง ลองจินตนาการว่ามีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเธอ เธอคิดว่าสัตว์ตัวนั้นน่ะมันคืออะไร แมว เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ล่ายักษ์เยอยิ่ง มันกำลังทำอะไรอยู่หน้าเธอล่ะ มันอาจจะไปตามทางของมันฉันคิดว่านะ และทำไมมันผ่านมาตรงหน้าของคุณจากผู้คนทั้งหมดล่ะ มันเป็นแมว มันไม่สนใจอะไรหรอก ก็แค่ไปตามทางของมัน เจ้าแมวหัวสูงเยอยิ่งตัวน้อย และเห็น ฉันเห็นแล้ว ฉันสงสัยวิธีที่มันเดิน นี่คีเรล เธอเป็นทาสแมวหรือเปล่า อาจจะใช่ก็ได้นะ งั้นเหรอ ขอบคุณที่ตอบคำถามนะ ฉันขอฉันสรุปนิดนึง ฉันเห็นด้านที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวของเธอ นี่จะช่วยให้เธอเข้าใจนะ กับความสุขและความเจ็บปวดของคนอื่นน่ะ แครอนเขียนมาอย่างบนสมุดของเขา ตอนนี้คำถามเซตที่3 ถ้าเธอได้คืนชีพอะ สิ่งแรกที่เธอจะทำคืออะไร พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขน่ะ ความสุข อะไรคือความสุขที่เธอพูดถึงล่ะ ไม่รู้สิ อาจจะใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนคนทั่วไปละมั้ง งั้นอะไรคือชีวิตธรรมดาของเธอล่ะ ใช้ชีวิตให้ยืนยาวตราบเท่าที่ฉันควรจะมี โดยไม่ตายด้วยอุบัติเหตุ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันธรรมดาและเรียบง่ายมาก เอาเถอะ คราวเนี้ยคำตอบของเธอก็น่าสนใจขึ้นมากเลย เธอมีค่าที่จะทุ่มเทช่วยให้คืนชีพ ฉันต้องพูดเลยล่ะ เธอเป็นคนที่กระตือรือร้นและคิดในแง่ดี และเธอก็สามารถทำมาหากินด้วยตัวเองไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใด แครอนเขียนมาอย่างบนสมุดของเขา ตอนนี้คำถามเซตสุดท้าย คิเรล เธอพร้อมที่จะได้รับบททดสอบหรือยัง ส่งมาเลย ถ้าเป็นเช่นนั้น ถ้าเธอจะไปฆ่าใครสักคนไหม ถ้านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ต้องการฟื้นคืนชีพที่เธอต้องการน่ะ นายไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะต้องทำใช่ไหม การทดสอบน่ะไม่ได้มีเกี่ยวกับการเดินทาง เธอจะต้องทำอะไร เธอต้องทำอะไรตามที่ต้องทำเพื่อบรรลุเหตุ เพื่อให้บรรลุผล งั้นเธอน่ะ ไปฆ่าใครสักคนดูไหม ถ้านั่นน่ะคือสิ่งต้องการที่จะฟื้นคืนชีพที่เธอต้องการ ถ้าฉันต้องการมาฉันคิดว่านะ ฉันต้องสร้างภาระให้กับเธอแน่ๆเลย ทดสอบว่าเธอจริงจังแค่ไหน ถึงกระนั้นเนี่ย ฉันก็เชื่อว่าในที่สุดเธอก็เข้าใจในความสำคัญของการทดสอบที่รออยู่ เอาละ ตอนนี้มาดูกัน คำถามสุดท้ายของฉันเกี่ยวกับคำตอบของเธอ จากคำตอบของเธอเนี่ย เธอแสดงให้เห็นว่าเธอน่ะเป็นคนมีความระมัดระวัง ฉันหวังว่าเธอน่ะจะมีความรอบรู้อย่างที่เธอระมัดระวังนะ จงถามตัวเองอยู่ตลอด ว่าการทดสอบนั้นมันหมายถึงอะไร แครอนเขียนบางอย่างบนสมุดของเขา เอาละ คำถามของฉันสิ้นสุดละ เธอจะว่าไงตอนนี้รู้จักตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ฉันคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เอาใจใส่ผู้อื่นนะ แต่ความเอาใจใส่นั้นน่ะช่วยเธอได้ไหม บนเส้นแบ่งความเป็นและความตาย ฉันจะเฝ้าดูเธออย่างใกล้ชิดและเอาใจช่วยเธอ งั้น นั่นก็คือสิ่งที่ฉันเป็นสินะ เธอคิดออกบ้างหรือยังว่าเธอเป็นใคร นั่นนำพาเรามาสู่บททดสอบที่ เธอต้องข้ามผ่าน ถ้าหากเธออยากคืนชีพ อย่างแรกรับอย่างนี้ไป รับนี่ไป คุณได้รับเข็มทิศแห่งความตาย บททดสอบของเธอคือ ไปตามทิศทางที่เข็มทิศนี้ชี้ เธอมีเวลา7 วัน เออ แล้วไงต่ออ่ะ ฉันจะเจอประตูแห่งการคืนชีพอะไรแบบนี้เหรอ ฉันไม่สามารถบอกได้ ฉันไม่สามารถบอกรายละเอียดได้แต่ เมื่อเธอเนี่ย ไปถึงที่ที่เข็มทิศนำไป บางสิ่งที่สำคัญก็จะเกิดขึ้น เข็มของเข็มทิศที่แครอนให้ฉันเริ่มหมุน ที่ฉันเริ่มหมุนไปเรื่อยๆแล้ว ฉันคิดว่าเธอเนี่ยคงมีคำถามกับฉัน อะไรน่ะ นี่ต้องตามเข็มที่หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ นี่มันอะไรกันน่ะ เข็มมันจะหยุด หมุนก็ต่อเมื่อมีใครตายอยู่ใกล้ๆ มันถึงชื่อว่าเข็มทิศแห่งความตายไงล่ะ งั้นก็แปลว่า ต้องมีคนตายก่อนที่เข็มจะชี้ไปทางใดทางหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ งั้นการทดสอบนี้อ่ะมันก็เกี่ยวกับคนใกล้ตายและฉันต้องฆ่าใครสักคน ใช่ไหม นี่มันเป็นโอกาสไม่มีใครบังคับเธอ หากว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอชอบ เธอต้องยอมรับความตายซะ ฉันถือว่ายอมรับโอกาสนี้แล้ว งั้นให้ฉันได้อธิบายต่อ เมื่อเธอเริ่มบททดสอบเนี่ย เธอจะเผชิญหน้ากับคนอื่นที่ตายในช่วงเวลาใกล้ๆกับเธอ หรือ พบคนที่เชื่อมโยงกับเธอไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง เธอต้องผ่านการทดสอบนี้กับพวกเขา นี่มันคนแบบแค่คัดออกสำหรับการคืนชีพหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีการคัดออก แต่ก็ไม่มีกฎอะไรเช่นกัน จะทำงานร่วมกันหรือจะด้วยตัวเธอเอง มันก็ไม่สำคัญ สิ่งที่ฉันสนใจเธอคือเธอจะสำเร็จบททดสอบหรือไม่เท่านั้น พวกเธอแต่ละคนน่ะ จะต้อง ทำบททดสอบของตัวเองให้สำเร็จเท่านั้น เธอควรจำไว้ว่า พวกเธอแต่ละคนเนี่ยได้รับการทดสอบที่แตกต่างกัน งั้นคนพวกนั้นต้องทำบททดสอบ ที่แตกต่างจากฉันแตกต่างจากของฉัน และเข็มทิศนี้ทำงานก็ต่อเมื่อพวกเขาคนใดคนหนึ่งตายสินะ และฉันมีเวลาเพียงแค่7 วัน เธอเตรียมพร้อมหรือยัง ฉันคิดว่านี่เป็นเพียงคำแนะนำเดียวที่ฉันให้ได้ ฉันขอให้เธอโชคดี โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมจู่ๆโลกมันถึงบิดเบี้ยวแบบนี้ เฮ้ย ใครก็ได้ จับฉันที อ้า โอเค ไปแล้ว เรียบร้อยครับ เริ่มบททดสอบไปตามที่เข็มที่แห่งความตายชี้ให้เธอไปแม้ว่าเข็มมันกำลังจะหมุนอยู่ตอนนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีใครสักคนตายอยู่ใกล้ มันจะชี้ไปยังทิศทางที่เธอต้องไป โอเค ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม 7 Days นิยายภาพลึกลับนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันที่1สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม